เรียกว่าสร้างความประทับใจแบบ infinity นะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกี สาวสวยอย่าง Zehra Güneş middle blocker ตัวตีบอลสั้นทีมชาติตุรกีนะครับ โอ้โห เป็นแมตช์ล่าสุดนะครับที่ตุรกีแข่งขันกับโครเอเชีย แล้วกูเนสยังไม่ได้ลงแข่งขันนะครับ เจ้าตัวก็อยู่ข้างสนาม ตอนนั้นนั่นเองก็มีหนูน้อยคนหนึ่งเดินเข้ามา กูเนสเห็นเด็กไม่ได้เลย เจ้าตัวรีบคลานย่องย่องย่องแย่งเข้าไปหาหนูน้อย แล้วก็หอมแก้ม อุ้ย หอมแก้มไม่พอ อุ้มมาซะเลย หนูน้อยคนนี้ก็เป็นงานเหลือเกิน ไม่ร้องไห้ไม่งอแง อยู่กับนางฟ้าจะงอแงได้ยังไง เป็นยังไงล่ะครับ ทุกคนน่ารักไหมอุ้ยหวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ Zehra Güneş นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกี คนสวยและใจดีรักเด็กด้วย นี่เป็นข่าวสารล่าสุดนะคะ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนำมาฝากกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ